Hi, good morning. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ในหน่วยผิวสัมผัสรูปร่างรูปทรงเหมือนเดิมนะคะ2 วันที่ผ่านมามีใครได้ทำใบกิจกรรมบ้างคะ คนที่ไม่สะดวกที่จะทำมาสามารถมาเอาใบงานได้นะคะ คุณครูก็มีใบงานให้ แต่ต้องโทรบอกคุณครูล่วงหน้านะคะ คุณครูจะได้เอาไปให้ที่โรงเรียนนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่เราเรียนผ่านมา เราเรียนในเรื่องลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงต่างๆ ใช่ไหมคะ วันอังคารลักษณะและชื่อสิ่งของที่เป็นรูปทรงกลมหรือทรงกระบอก ส่วนวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องลักษณะและชื่อสิ่งของที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือลูกบาศก์นั่นเองมาดูซิแบบไหนเรียกว่าลูกบาศก์แบบไหนที่เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะ อันแรกเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัส square 四方形ภาษาอังกฤษ square ภาษาจีนก็คือ四方形รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นอย่างไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือจะมีสี่ด้าน 1 2 3 4 รูปสี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้าน ทั้งสี่ด้านนี้จะมีความยาว ความกว้างเท่ากันหมดเลย เท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะ เราเลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไป สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมาดูนะ ไม้บรรทัดก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เทเลโฟนก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ สี่เหลี่ยมก็คือมีสี่ด้านสี่มุม ตรงแหลมเรียกว่ามุมนะคะ ด้านแบบนี้เราเรียกว่าเป็นด้าน สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีสี่ด้าน แต่จะมีเท่ากันอยู่แค่สองด้าน เท่ากันสองด้านเหมือนกระดาษแผ่นนี้ ด้านบนกับด้านล่างเท่ากัน ด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากันนะคะ เห็นไหมคะ สี่ด้านนี้จะมีแค่สองด้านที่เท่ากัน เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle 长方形 长方形มีเยอะแยะเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้าในบ้านเรา ทีวี โน้ตบุ๊ก ผ้าห่ม ที่นอนก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เตียงนอน สมุดหนังสือเด็กๆก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมรูปทรงสี่เหลี่ยมจะมีหลายแบบหลายชนิดแต่คุณครูเอามาสอนแค่2ชนิดก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะต่อไปมาดูรูปทรงลูกบาศก์ ลูกบาศก์ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่จะมี เขาเรียกว่ายังไงล่ะคะจะมีแบบ สามารถข้างในสามารถบรรจุได้ ก็คือจะ มีฐานมีด้านบนเห็นไหมคะดูรูปนี้เด็กๆดูรูปนี้จะมีด้านหน้าด้านข้างด้านหลังด้านบนและด้านล่างเห็นไหมคะเหมือนลูกอันนี้ ไม้บล็อกที่เราเล่นในห้องเรียนเห็นไหมคะที่เป็นสี่เหลี่ยม จะมีด้านบน ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวคุณครูกำลังหาของให้ดูกันนะ ที่เป็นรูปทรงลูกบาศก์เอ๊ะของคุณครูหายคุณครูหาไม่เจอ ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่ง จะเป็นของเล่นเด็กๆที่เด็กรู้จักมีเยอะแยะเลยที่เป็นลูกบาศก์นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะลูกบาศก์ภาษาอังกฤษก็คือ Q Q ก็คือลูกบาศก์นั่นเอง มาดูใบกิจกรรมคุณค่าประวัติศาสตร์ก็คือในเรื่องความจริงความเรียบง่ายพอความพอเพียงเหมือนเดิมนะคะ ใบกิจกรรมเป็นวิชาภาษาไทย ใน Live Worksheet คุณครูจะให้เด็กๆคุณครูจะให้พิมพ์เติมดีกว่าถ้าการพิมพ์เติมเด็กๆจะจำพยัญชนะได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเราลากมาเติมแบบนี้เด็กๆจะไม่ค่อยจำเนาะดังนั้นคุณครูใช้เด็กๆ ดูคำตอบข้างบนนี้แล้วมาเขียนเติมให้ตรงกับรูปภาพ ถ้าเขียนในสมุดเด็กๆไม่ต้องวาดรูปเด็กๆเขียนข้อเลยข้อ1ตอบว่าอะไรข้อ2ตอบว่าอะไรแบบนี้นะคะไม่ต้องวาดรูปแต่ถ้าใน Live Worksheet เด็กๆก็พิมพ์ลงไป ในช่องตรงนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะในสัปดาห์นี้ดังนั้น เด็กๆเราจะเปิดเรียนวันที่25ซึ่งวันที่25เด็กๆต้องมาทุกคนเพื่อมาตรวจ ATK ส่วนเด็กที่ตรวจที่บ้านที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องเอานำใบรับรองให้ครูพรด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นในวันที่26เราจะเรียนเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B นะคะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังรุนแรงอยู่ยังมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ มันออกกำลังกาย ล้างมือล้างขาให้สะอาดสวมใส่แมสอย่าลืมส่งภาพความดีมาเยอะๆนะคะห้องเราภาพความดีมีน้อยมากการทำความดี ให้เด็กๆฝึกทำให้เป็นวิถีชีวิต ก็คือทำเป็นประจำนั่นเองโดยไม่มีการบังคับ โดยพ่อแม่ไม่ต้องบังคับโดยคุณครูไม่ต้องบังคับให้เด็กทำจากเกิดจากใจของตนเองนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูพรขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ